เดี๋ยวเรามารีวิวรองเท้าคู่นี้กันนะครับเพื่อนๆครับ นี่คือ QIAODAN Wide ครับ รองเท้าที่ออกแบบมาให้หน้ามันกว้าง ทรงเท้ากว้างทั้งหมดนะครับ มันจะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเรามาตามกันในคลิปนี้นะครับเพื่อนๆครับ รองเท้าคู่นี้มีโฟมอยู่ สอง ชุด ชุดที่หนึ่งนะครับนั่นก็คือชุดบนที่เป็นสีขาวครีมแบบนี้นะฮะใช้โฟมที่มีชื่อว่า Q กังฟูอ่า Q กังฟู Pro นะครับเป็น Q กังฟู Pro ด้วยนะครับนี่และชั้นล่างเป็นโฟม อี วี เอ ธรรมดาก็ไม่ได้บอกนะว่าเป็นชื่อว่าอะไรนะครับเป็น Lightweight อี วี เอ นะครับสองโฟมที่มีความหนาแน่นแตกต่างกันนะครับแล้วก็อีกจุดหนึ่งนะครับบริเวณ heel counter ตรงนี้ก็จะมีโครงที่แข็งล็อกข้อเท้าให้แน่น เวลาที่วิ่งเนี่ยเท้ามันจะได้ไม่บิดไปบิดมานะครับ outsole outsole เป็น คิว เอ เอส ยู นะครับดูบริเวณด้านหน้าเท้าแล้วก็บริเวณส้นเท้าเว้าตรงกลางนิดหน่อย แล้วก็ outsole ก็จะหนามีความทนทาน ผมว่าใช้งานได้แบบสบายๆนะ หกร้อยเจ็ดร้อย โลได้แบบไม่มีปัญหาเลยนะครับ ส้นเท้าสูง สามสิบสองมิลลิเมตรหน้าเท้าสูง ยี่สิบสี่มิลลิเมตรนะครับ drop คู่นี้อยู่ที่ แปด นะครับ ก็เป็นรองเท้า Daily Trainer ที่ drop สูงใส่สบายแน่นอนนะครับ ราคาขายเริ่มต้นที่ประมาณสัก พันสามร้อย บาท จนถึงสักประมาณ พันหกร้อย บาท มันขึ้นอยู่กับช่วงเวลาที่เพื่อนๆเข้าไปซื้อ ทีนี้ feeling ของรองเท้าคู่นี้เป็นยังไงบ้างนะครับ feeling คือมันนุ่มนะครับ แล้วมันก็แน่น มันไม่ได้นุ่มยวบ มันนุ่มแล้วมันก็แน่น แต่ส่วนตัวถ้าผมคิดว่าคู่นี้เนี่ยมันเหมาะกับใครนะครับ เป็นคนเท้าบาน เท้ากว้าง หารองเท้าแบบ Recovery Run หารองเท้าแบบ easy สบายๆ วิ่งแบบง่ายๆนะครับ ไม่ต้องใช้ความเร็วอะไรมากมายนะครับ แล้วก็อยากได้รองเท้าที่มันมั่นคงหน่อย ส่วนระยะทางในการใส่คู่นี้วิ่งนะครับ ผมว่ามันก็เป็นรองเท้า Daily Trainer ธรรมดาธรรมดาที่เดินเร็วก็ได้นะครับ วิ่ง สาม โลก็ได้ วิ่ง ห้า โลก็ได้ สิบ โลก็ได้ ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับ บางทีผมว่ามันจบ ยี่สิบเอ็ด โลมันก็พอไหว ถ้าวิ่งแบบ easy ชิลๆไปเรื่อยๆนะ